You are listening to the Game Changer Podcast ที่จะเปลี่ยนให้คุณได้ผลลัพธ์แบบทะลุทะลวง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์รายการ The Game Changer และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ Daddy O ใน EP นี้ต้องเรียกว่ามาแชร์เทคนิคนะครับ รวมถึงการให้กำลังใจกับคนที่ทำงานนะครับ แล้วกำลังมีภาวะรู้สึกที่อาจจะเหนื่อยล้า หรืออาจกำลังจะต่อสู้กับภาวะที่หมดไฟนะครับ Demand Control Support รวม 3 เทคนิคจิตวิทยา ผู้นำโดย Adam Grant ครับ อย่างที่แดดดี้บอกไปนะครับว่าใน EP นี้ตั้งใจที่จะแบ่งปันนะครับให้ทุกคนได้มีเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆในการที่จะเรียกว่าฟื้นฟูตัวเองนะครับ สู้กับภาวะที่รู้สึกว่าหมดไฟนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เป็นกำลังใจให้แดดดี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอคนละหนึ่งติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาด EP ต่อไปของแดดดี้ด้วยครับ ใช่แล้วก็คือตัว Demand Control Support ครับ 3 เทคนิคจิตวิทยาผู้นำโดย Adam Grant นะครับ เพื่อต่อสู้กับภาวะหมดไฟครับ การที่เราทำงานนะแล้วก็เกิดภาวะหมดไฟเนี่ยหรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่า burn out เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าทำงานไม่ได้นะครับ หรือทำงานไม่ดีนะ แต่ที่จริงแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจครับ ซึ่งคุณ Adam Grant เนี่ยกล่าวถึงเรื่องของภาวะหมดไฟเป็นเรื่องที่คนในที่ทำงานหรือผู้นำเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ คุณ Adam Grant เนี่ยเป็นศาสตราจารย์จาก Wharton School นะครับ แล้วก็เป็นผู้เขียนหนังสือที่คนไทยรู้จักกันอย่างดีนะครับ หนังสือที่ชื่อว่า Think Again Originals นะครับ แล้วก็ Give and Take ครับ ได้พูดถึงผู้นำมีส่วนสำคัญในการรับผิดชอบการหมดไฟของพนักงานครับ โดยคุณ Adam Grant เนี่ยได้เคยพูดไว้บนเวทีในการอภิปรายนะครับในงาน Uplift by Better Up ในปี 2024 ด้วยนะครับ เขาบอกไว้ว่า ฉันคิดว่าภาวะหมดไฟเนี่ยเป็นความรู้สึกหมดแรงทางอารมณ์นะครับที่ทั้งยาวนานแล้วก็ลดประสิทธิภาพการทำงาน นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่อาการที่เป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ แต่มันจะเป็นติดตัวครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะรบกวนการทำงานนะครับ ซึ่งอันนี้จะนำไปสู่การลดประสิทธิภาพของการทำงานนั่นเองครับ ทีนี้หากมีมากกว่า 1 คนที่หมดไฟเนี่ยในทีมเราในบริษัทเรานะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่ามันเป็นปัญหาด้านโครงสร้างแหละครับ แล้วก็วัฒนธรรมขององค์กรที่ผู้นำเนี่ยต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบครับ ปัญหาของความเหนื่อยล้าเหล่านี้นะแก้ได้นะครับ โดยคุณ Adam Grant เนี่ยได้ระบุถึง 3 องค์ประกอบสำคัญนะครับ ที่จะช่วยจัดการปัญหานี้ได้ โดยเขาใช้ศัพท์นะ3ตัวนี้เลยก็คือ Demand Control และ Support นะครับ ซึ่งจะช่วยให้ คนเราเนี่ยนะครับสามารถพบความหมายแล้วก็มีแรงจูงใจนะครับในการทำงานของตัวเอง แล้วก็สามารถแก้ปัญหาภาวะหมดไฟหรือ Burnout เนี่ยได้ด้วยกระบวนการนะครับ เรียกว่าเพื่อเป็นการลดปัญหาเรื้อรังนะครับ แล้วก็ยั่งยืนกว่าการเลือกที่จะไม่แก้ปัญหาใดๆเลยนะครับ ทีนี้ Demand Control Support เนี่ย3เทคนิคเนี่ยนะครับมันเป็นยังไง แต่ที่เล่าให้ฟังนะครับ มาดู Demand ก่อนนะครับ Demand เนี่ยก็คือการรับผิดชอบงานอย่างเหมาะสมครับ คุณ Adam Grant เนี่ยได้บอกเคล็ดลับนะครับในขั้นตอนแรกของผู้นำก็คือการที่คุณต้องลงไปตรวจสอบความต้องการนะครับที่เป็นสาเหตุของภาวะหมดไฟของคนในทีมครับ ซึ่งนั่นจะเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะ แต่การที่จะเข้าใจว่าคนคนหนึ่งเนี่ยหมดไฟมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับ คุณ Adam Grant เนี่ยกล่าวถึงเคสที่คนส่วนใหญ่พบเจอ อันนี้มักเกี่ยวข้องกับภาวะงานที่มากเกินไปคือมันโอเวอร์โหลดนะครับ คือมีงานมากเกินกว่าที่จะรับไหวนะครับ หรือบางงานเนี่ยบางทีเนี่ยชนิดของงานกับความคาดหวังเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับ บางครั้งเนี่ยก็รู้สึกเหมือนถูกคาดหวังให้ กับงานที่เราต้องทำเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โดยความต้องการเหล่านี้นับเป็นภาระนะครับ เราก็ต้องหาจะมีกลุ่มอื่นๆในองค์กรที่มีภาวะหมดไฟในลักษณะที่คล้ายกันแบบนี้หรือเปล่านะครับ สิ่งนี้จะเป็นสัญญาณบอกเลยว่า พวกเขาเนี่ยมีความต้องการ ที่มากเกินไปนั่นเองนะครับ ทีนี้การลดความต้องการเนี่ย สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการมอบหมายความรับผิดชอบนะครับที่เรียกว่าเหมาะสมนะครับ คือถ้างานมันมากไปเนี่ยก็อาจจะมีวิธีแก้หลายอย่างใช่ไหมครับ อาจจะปรับเปลี่ยนหรืออาจจะ หาคนมาทำงานเพิ่มนะครับ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยเป้าหมายของการจัดการเรื่องนี้เนี่ยมันควรเป็นเรื่องของการ ทำความเข้าใจกับ คนในทีมครับกับผู้ร่วมงานก่อน ให้เขาได้เรียกว่าจัดการความต้องการของตัวเองให้ได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อเราเนี่ยมีเวลาจัดการเรื่องของความเครียดกับงาน โอกาสของการที่จะเป็นภาวะหมดไฟเนี่ยมันก็อาจจะจางหายลงแล้วมันก็ดีขึ้นนะครับ เพราะเรารู้แล้วนี่ว่าปัญหาหลักๆ เหล่านี้มันเกิดจากความต้องการที่อาจจะกระจุกมากเกินไปนะครับ ก็เป็นปัญหาที่ สามารถแก้ได้จากต้นเหตุครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ demand นะครับ ก็คือรับผิดชอบงานอย่างเหมาะสม อันถัดมาครับที่ Daddy พูดไปตอนต้นก็คือคำว่า control นะครับ control ตรงนี้ จะบอกว่าเป็นการมอบอิสระครับ ขั้นตอนต่อมานะต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถจัดการเรื่องของภาวะหมดไฟได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือตัว demand นะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่คุณ Adam Grant นะครับได้หยิบยกขึ้นมาก็บอกสมมุตินะครับว่าถ้าว่าคุณทำงานบริษัทที่จำเป็นต้องดูแลคำสั่งซื้อนะครับจากลูกค้าทั่วโลกเลยนะครับ การจะลดชั่วโมงทำงานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้วิธีที่เหมาะสมใช่ไหมเพราะมันต้องสามารถ handle ลูกค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แต่สิ่งที่สมควรทำในการจัดการเรื่องนี้ก็คือ คนทำงานเนี่ยควรจะได้รับอิสระนะครับในการควบคุมบริหารจัดการเวลาได้ ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ เพราะอะไรครับก็เพราะว่าการที่ คนที่ทำงานเนี่ยรู้สึกว่าต้องทำตาม ภาวะที่ต้องถูกทำตามนะครับมันกดดันมันเครียด ก็เป็นเหตุนะครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์นั้นได้นะครับแต่ทุกคนลองมองกลับกันนะครับถ้าหากว่า เขามีอิสระในการที่จะบริหารจัดการได้มากขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช่แค่ พนักงานจะเก่งขึ้นเราจะเก่งขึ้นด้วยนะครับแต่เขาเนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เรียกว่า มีความรู้สึกว่าสามารถมีสิทธิ์ในการควบคุมงานที่เขาได้รับผิดชอบได้ด้วยนะครับ คุณ Adam Grant นะยังบอกอีกนะครับว่า คนในยุคปัจจุบันเนี่ยนิยมควบคุมชั่วโมงการทำงานของตัวเองนะครับแล้วก็ต้องการสภาพแวดล้อมการทำงานที่เรียกว่ายืดหยุ่นนะก็คือ flexible มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการให้อิสระกับคนที่ทำงานเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของงานได้นะครับแล้วก็สามารถเรียกว่า บรรเทาลดภาวะหมดไฟได้ดีกว่าการที่ไปบังคับเขาหรือกดดันเขานะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีงานที่ยืดหยุ่นนะครับให้เขาเนี่ยได้มีสิทธิ์ในการออกความคิดเห็น ได้มีสิทธิ์ในการควบคุมการจัดงาน ที่เขาได้รับผิดชอบเองนะครับมันก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีความสุขมีความท้าทายที่สนุกนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยแต่นะครับทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมของการทำงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการนะครับหรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมขององค์กรด้วยหรือถ้าหากว่าทีมของคุณเนี่ยเป็นเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเพราะการที่เราจะไว้ใจให้การบริหารจัดการเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ขอบเขตอยู่ตรงไหนยังไงบ้างอันนี้ก็ต้องประเมินนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องเรียกว่าเกิดการ เชื่อใจนะครับแล้วก็เชื่อในความสามารถของทีมงานด้วยนะครับ ทีนี้ตัวที่3ปัจจัยที่3นะครับ support ตรงนี้กำลังจะบอกว่า สนับสนุนอย่างเข้าใจครับ คุณ Adam Grant เนี่ยได้พูดไว้ว่าขั้นตอนของการ support หรือการสนับสนุนนะครับก็คือการที่คนเราเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นนะครับในการรับมือกับความต้องการที่เข้ามา ในแง่ของการทำงานนะครับการสร้างวัฒนธรรมที่พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาได้ครับแล้วก็รับมือกับสุขภาพจิตได้ด้วย แต่กลับกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยทำงาน ส่วนใหญ่เลยนะ มักจะไม่ได้รู้สึกว่าพวกเขา ทำงานแล้วรู้สึกแบบเป็นอะไรนะ secure นะครับ หรือปลอดภัย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความเรียกว่าสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ไม่ได้รับการดูแล ซึ่งวิธีที่จะทำให้เรื่องพวกนี้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลนะครับ ในการรับมือก็คือต้องเริ่มจาก คนที่เป็นหัวหน้าทีมหรือผู้นำก่อนนะครับ ทีนี้หากเราใส่ใจกับทีมงาน แล้วก็สามารถที่จะรับรู้นะครับ ภาวะหมดไฟ ซึ่งอันนี้มันจะเรียกว่าเชื่อมโยงนะครับกับสุขภาพจิตด้วย เพราะฉะนั้นการที่ เรียกว่ามีเหตุผลให้ทุกคนนะครับได้ มีโอกาสได้พักผ่อนได้ลางานไปดูแลตัวเองด้วย แล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมให้มีการ พูดคุยกันอย่างเปิดเผยภายในองค์กรนั้นก็ถือว่าหรือในทีมงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนี่ก็เรียกว่าเป็นการ feedback นะครับซึ่งกันและกันได้ คุณ Adam Grant เนี่ยได้พูดเสริมด้วยนะครับว่าการเป็นแบบอย่างของผู้นำนะครับหรือหัวหน้าก็คือหัวใจของการแก้ปัญหาครับ เพราะการทำให้ทุกคนเนี่ย ทุกระดับเนี่ยเข้าใจ มันไม่ใช่เพียงแค่พูดเท่านั้นนะครับ แต่ต้องเรียกว่าแสดงให้เห็นถึงการกระทำด้วยเห็นถึงพฤติกรรมของเขานะครับว่า คนที่เป็นผู้นำหรือหัวหน้าทีมเนี่ยสามารถยอมรับแล้วก็สามารถส่งเสริมเรื่องเหล่านั้นได้จริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดหรือเป็นอะไรที่เป็นเพราะหน้าที่ที่ต้องทำเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น เรื่องราวนะครับ3ส่วนที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวหน้าทีมผู้นำนะครับ หรือแม้กระทั่งเราเป็นคนทำงานเองเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาประเมินแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะครับ กับ 3 ส่วนนี้ที่เดดี้บอกไปก็มี อันแรก Demand ใช่ไหมครับ ความรับผิดชอบของงานก็ต้องมีอย่างเหมาะสมนะครับ Control นะครับ ก็ควรจะต้องมีอิสระในการที่จะทำงานอยู่ในกรอบนะครับด้วย สามารถคิดสามารถให้ความคิดเห็น feedback ต่างๆได้นะครับ แล้วก็สนับสนุนการทำงานอย่างเข้าใจหรือ support นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น 3 ปัจจัยนะครับ 3 เรียกว่าเป็น 3 เทคนิคสำคัญที่จะ ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถต่อสู้กับภาวะหมดไฟของการทำงานได้นะครับ ก็แดดดี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แน่นอนว่าการทำงานมันก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ในทุกๆอุปสรรคปัญหาเนี่ยก็ยังเชื่อว่ามันทำให้เราได้ เติบโตแล้วก็เรียนรู้นะครับ แล้วก็ยังเชื่อว่าหลายๆปัญหาเนี่ยนะครับมันสามารถแก้ได้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกๆคนสำหรับการติดตามฟังครับแดดดี้ขอตัวไปก่อนแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ